เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ถ้าเราหัวใจเดียวกัน
ช่วงนี้ของรายการนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของอันนี้คือแนวแต่งนะคุณผู้ชมเป็นแนวแต่งแต่เป็นแนวแต่งแรง
อืมครับ ใช่
นะคะคราวนี้เนี่ยน้องๆมือใหม่
ครับ
ที่ที่ที่คิดจะแต่งรถไม่ว่าจะเป็นแนวสวยงามหรือว่าแนวแต่ง
ครับ
แรงโดยทั่วไปนะคะอยากเรียนถามพี่เจี๊ยบนิดนึงว่า จะมีผลต่อรถที่เป็น standard ไหมอะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่ารถ Yamaha เนี่ยในทุกๆรุ่นเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า สาเหตุที่ทำไม รถ Yamaha ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันทำไมถึง modify ได้เยอะทำไมถึงทำอะไรได้เยอะ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าเครื่องยนต์ Yamaha เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อการใช้งานหนัก
อืม
เพราะฉะนั้นทุกชิ้นส่วนทุกวัสดุมันจะค่อนข้างหนากว่าเขา
ครับ
อ่าก็เลยเกิดความทนทานมากกว่าเขา และที่สำคัญด้วยความหนา
อืม
ด้วยความที่มีชิ้นส่วนที่มีเขาเรียกอะไรพื้นที่ในการที่จะปรับแต่ง
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าสามารถทำได้เยอะกว่า
อืม
แล้วก็ปลอดภัยกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่กำลังจะ modify คิดจะ modify รถหรือว่าแต่งรถ จริงๆ ต้องบอกว่า Yamaha Finn เนี่ยนะครับ ถ้าอยากจะทำให้แรงอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือไปดูในเพจของ K-Sport Racing Team ทับ ทีเอช
อ่าครับ
ได้ นะครับ เราจะมี ตัว เขาเรียกตัวเสริม
อ่าครับ
นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ Yamaha Finn เนี่ยคุณใช้เงินแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุณสามารถใส่ท่อเปลี่ยนท่อกรองอากาศเดิมเป็นท่อกรองอากาศแต่งของ เอ็ม เทค เนี่ย
อืม
ความเร็วจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆ สิบห้าถึงยี่สิบ
อ่า
นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ สอง ทาง อี ซี ยู Shop ตอนนี้มีกล่อง Standalone ใส่ฟินเนี่ย
อืม
ออกมาแล้วออกมาจำหน่ายแล้ว
กล่อง standalone นี่คือกล่องที่สามารถเสียบกับกล่องเดิมได้เลย
ใช่ ก็สามารถเอาคุณสามารถเอากล่องเดิมออกนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็เอากล่องแต่งใส่ซึ่งมันจะอยู่บริเวณฝาข้างด้านนี้นะครับ
อ่า
เปิดฝาข้างมาเจอเลยนะครับ
อ่าครับ
เอากล่องเดิมออกแล้วกล่อง
ครับ
อี ซี ยู เสียบใส่เข้าไปเลย
อ่าครับ
เอาแบบค่าเดิมๆจาก อี ซี ยู ให้มาเนี่ย คุณก็สามารถขับสนุกแล้ว แล้วมันสามารถที่จะใช้แอปโทรศัพท์เนี่ย
อืม อืม
ในการปรับโหมดได้
อื
อ
มื
ม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า กล่อง อี ซี ยู ที่ผลิตขึ้นมาตรงรุ่น
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีปัญหาใดๆก็ตาม คุณสามารถคุยได้กับทาง อี ซี ยู Shop ได้ทันที
ครับ
ซึ่งมีการรับประกันเต็มรูปแบบ หนึ่ง ปีเต็ม
อืม
นะครับ ถ้ากล่องคุณมีปัญหาคุณสามารถติดต่อ อี ซี ยู ได้เลยนี่คือต้องบอกก่อนว่านี่คือกล่องตรงรุ่น
ครับ ครับ
ถ้าเป็นกล่องพ่วงหรือกล่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในฐานะผมเอง ผมไม่ใช้ และที่สำคัญถ้าคุณจะใช้ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถสนิทกับแบรนด์นั้นๆแล้วสามารถคุยกับเขาได้แล้วเขาสามารถดูแลคนได้อันนั้นก็ต้องแล้วแต่
อืม ครับ อ่าครับ
ต้องบอกก่อนว่ารถ Yamaha Finn เป็นรถที่ค่อนข้างทน
อืม
ถ้าคุณทำในลูกไม่เกิน ห้าสิบเก้ามิลนะครับพื้นฐานล่างของเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
รับได้สบายๆครับ
เออมีคำถามครับพี่เจี๊ยบอย่างฮุดปอก ลูกสูบของเราเนี่ยสามารถคว้านได้สูงสุดกี่มิลครับพี่
ผมมองว่าน่าจะถึงห้าหกนะ
โหห้าสิบหกเลยอะพี่
ถึงห้าสิบหกแต่อาจจะบางผมไม่แนะนำจะบางไปนะคือการฟ้านเซอร์สูบผมบอก
อ่าครับ
trick เล็กๆน้อยๆให้นะครับ
ครับ
อย่าให้บางมาก
ครับ
เพราะถ้าบางมากๆเวลาเครื่องยนต์เวลามันวิ่งเนี่ยบวกกับแรงสั่นสะเทือนจากรถ
ครับ
สู่ สู่วัตถุต่างๆในเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ
ครับ
มันอาจจะส่งผลทำให้เวลาลูกสูบมันสั่นมากๆเนี่ยแล้วมันส่งผลทำให้ปอกบางๆเนี่ยแตกได้เพราะฉะนั้นผมมองว่า
อืม อืม
อย่างน้อยๆมันควรจะเหลืออย่างน้อยๆเนี่ยมิลครึ่งความหนาของกระบอกสูบ
อ่า
อย่าอย่าต่ำกว่ามิลนะมิลนึงนี่ผมถือว่าอันตรายแล้วนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดจะใช้งานทนๆวิ่งยาวๆขับกันข้ามจังหวัดเลยออกทริปออกอะไรเนี่ยผมมองว่าความหนาต้องอย่างน้อยๆเนี่ยมิลถึงมิลครึ่งนะครับ
อืมครับ
น้ำมันเครื่องใช้เกรดดีนิดนึงก็คือตัดปัญหาอะไรไม่ต้องไปสอบถามใครนะว่า ผมเห็นเยอะมากในโซเชียลพี่ครับใช้น้ำมันเครื่องอะไรดีพี่
อ่า อ่า
คือรถ Yamaha ก็ใส่น้ำมันเครื่อง Yamaha ไปเลยครับจบสุดยามา
ครับ
ยามาลูป
ลู นะครับแล้วถ้าจะให้เน้นนะครับผมเน้นนะอันนี้ศูนย์บางศูนย์อาจจะพี่ไม่จำเป็นหรอกมั้งแค่นี้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วผมใช้ตัว ยามาลูกกระป๋องเหล็กไปเลยครับ
ครับ
จี พี ไปเลยครับสามร้อยกว่าบาทคุณภาพน้ำมันเครื่องนี่ไม่ต้องห่วง
แล้วสำหรับ มือใหม่ล่ะครับพี่การไล่สเตอร์นี่สำคัญยังไงพี่
จริงๆผมมองว่าสเตอร์เดิมนะครับที่ให้มาเนี่ยถ้าขี่คนเดียว
ครับ อ่า
ลงหลังสองฟัน
อ่าครับ
อ่าแต่หรือ อยาก save ตังค์
อืม
เปลี่ยนสเตอร์หน้า ขึ้นสเตอร์หน้าฟันหนึ่ง
อืม
ขึ้นหน้าหนึ่งฟันนะครับเท่ากับรถหลังเนี่ยสองฟันถึงสองฟันครึ่ง
ครับ อ่าครับ
ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับสเตอร์ที่ให้มากับรถนะครับต้องบอกว่า
ใช่
เพียงพอกับการใช้งานแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความเร็วปลาย
อืม
ท้ายเพิ่มขึ้น
อืม
มีสองวิธี
อืม
วิธีแรกคือเพิ่มสเตอร์หน้าหนึ่งฟัน
อืม
กับวิธีที่สอง ลดสเตอร์หลังสองฟัน
อืม
แล้วที่เหลือคุณต้อง ไปปรับตัวให้เข้ากับอัตราทดที่มันลดลงคือ
อืม
คุณอาจจะต้องมีการ ลากเกียร์ให้ตรงจังหวะ
อืม
เพื่อให้รถเนี่ยสามารถพาคุณไปได้ไม่ตกรอบ
อืม
แต่ถ้าคุณใส่เกียร์แล้วประเภท อาร์ สองสับสามสับสี่ในขณะที่รอบต่ำๆสับเร็วเกินไปอาจจะทำให้ความเร็วคุณตกลงมากกว่าเดิม
อ่า สับเร็ว อ่า
หรือที่บางคนก็บอกว่าโอ้พี่ไม่เดินเลย
อ่าท้ายไม่เดิน
ไม่วิ่งเลยอ่าท้ายไม่เดินก็เพราะว่า คุณใช้รอบไม่เหมาะสม
อ่า
การเปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสมถ้าเป็นรถเกียร์แล้วคุณหวังสมรรถนะในเรื่องความเร็ว คุณต้องลากเกียร์เกือบตัดแล้วถึงเปลี่ยนเกียร์แต่ถ้าลากให้ตัด
อืม
ความเร็วก็จะไม่มา
มันก็ ใช่
อ่าต้องลากเกือบเกือบตัดคุณต้องไปศึกษารถคุณเองว่ารถคุณเนี่ย ลากขนาดไหนถึงจะความเร็วถึงจะมาถึงจะพอดีอันนี้ต้องบอกว่า
ใช่
คนกับรถต้องเข้าใจกัน
ใช่
ต้องแมทกัน
นะครับต้อง match กันใช่
ใช่ต้องแมทกันเพราะอย่างสมมติบางคนเนี่ยน้ำหนักเยอะน้ำหนักน้อยบางคนขับเนี้ยคนนึงขับได้ความเร็วเท่านี้อีกคนนึงขับขับได้ความเร็วนี้แต่รถมันก็ทำมาเหมือนกันเนี่ย
ครับผม ใช่ ใช่
มันอยู่ที่คนขับด้วยบางที
อยู่ที่คนขับใช่ครับใช่ใช่อยู่ที่คนขับ
มันอยู่ที่คนขับ คราวนี้อยากอยากจะเรียนถามแทนน้องๆ
ครับ
ที่อยากจะใจหนึ่งออกฟินมาเรียบร้อยแล้วฉันก็อยากจะแข่งเนาะอ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
แต่ในส่วนของรับประกันเนี่ยจะมีผลไหม
อันนั้นแน่นอนครับอันนั้น
อืม
อ่า
แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำรถเนี่ยทุกคนทำใจอยู่แล้วครับ
อ่าครับ
ถูกไหมเพราะว่าเราอยู่นอกเหนือกติกา
อืม
อืม
ถ้าเราอยากแรงมันก็ต้องยอมแลกเหมือนรถยนต์นะครับรถยนต์ที่ก็ไปแต่งซิ่งกันอ่ะ
อืม อ่าครับ
เออ
ก็เท่ากับว่าเอ่อที่พี่เจี๊ยบพูดมา สอง สาม จนเนี่ยสามสัปดาห์แล้วก็คือมันเป็นแนวทางแต่งเพื่อเอาไปแข่งขัน
ใช่
ใช่
นะคะแต่ในส่วนของแนวทางแต่งสวยงามก็ยังมีเอ่อเรื่องของรับประกันได้
ใช่ครับใช่
ใช่
ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมเสียส่วนใดส่วนหนึ่งถ้าอยากจะเป็นนักแข่งรุ่นใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าบุรีรัมย์พันเมตรก็ยังเปิดโอกาสโดยเฉพาะรุ่นของ
ใช่ ครับ รุ่นฟินเนี่ย
Yamaha Finn
ตอบโจทย์สำหรับนักแข่งหน้าใหม่ฟิน Exciter นะครับแล้วก็อยากจะบอกให้ทุกคนมั่นใจว่ารถ Yamaha ทุกรุ่นเนี่ยต้องบอกว่าด้วยสมรรถนะ นะครับ ของเครื่องยนต์เนี่ยมันทนทานอยู่แล้ว
ครับ
คุณไม่ต้องไปห่วงเรื่องประกงประกันสำหรับผมนะผมคือเชื่อมั่นว่าคนที่เล่นรถแรงๆเนี่ย
อืม
ไม่คำนึงถึงรถประกันอยู่แล้วแหละ
ใช่
เพราะว่าเขามั่นใจในในเรื่องของตัวรถ
อ่
ใช่
เพราะรถเดิมๆอย่างของผมเองเนี่ยรถ
า
modify ที่ผมทำให้ลูกค้าบางคนใช้ไปเจ็ดปีแล้วนะก็ยังวิ่งได้ตามปกติ
อืม
ปัญหามันอยู่ที่คนเจ้าของรถว่าคุณดูแลรถได้ถูกต้อง ตามระยะเวลาที่คนดูแลหรือเปล่าน้ำมันคือคือรถพวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่าน้ำมันเครื่องไม่ขาดอย่างเดียวอย่างอื่นที่ปัญหา
อ่า
อืม
แล้วก็คนทำเนี่ยต้องเข้าใจรถ
ครับ
รับรองได้เลยครับผมทำรถมาเนี่ยรถผมเองรถลูกค้าเองเองไปดูได้บางคันประวัติเจ็ดปีแปดปีเนี่ย modify ลูกโตๆกันเนี่ย
อืม
ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ
อย่างอะไร modify อะไรอย่างนี้ก็ติดต่อพี่เจี๊ยบได้นะครับเสื้อสูบฝาสูบอะไรอย่างเงี้ยครับ
มั่นใจได้ ได้ครับได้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 เรามีเกือบหมดแล้วครับเรามีเกือบหมดเฉพาะฟินเนี่ยมีหมดเลยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยครับ
อ่า ครับผม
อ่ะใครที่อยากจะเป็นนักแข่งหน้าใหม่หรือใครที่สนใจ Yamaha Finn นะคะ
ครับ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สำหรับราคาฟินนะครับก็อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
ราคาก็ไม่ได้แพงอะไร
ใช่ครับ
นิดเดียวถ้าใครที่อยากจะแข่งเดี๋ยวก็ติดต่อทางพี่เจี๊ยบแล้วก็คุณเกตได้เลย
ได้ครับ
นะคะแล้วก็รถเรื่องของการ modify อยากจะปรึกษาหรืออะไรต่างๆก็มาติดต่อสองท่านนี้ได้เลย
ครับ
และที่สำคัญนะคะ ใครที่ต้องการออก Yamaha Finn แต่ยังกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าเอ้ยรถมันจะยังไงก็ดูเอาละกันเพราะว่า Yamaha Finn ก็สามารถลงสนามแข่งได้อย่างเต็ม
ครับ
ได้ครับได้ครับ
รูปแบบด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรื่องราวของ Yamaha Finn ก็จบลงเท่านี้และในเทปต่อๆไปนะคะคงต้องเรียนเชิญพี่เจี๊ยบอีกสักครั้งหนึ่ง
ได้
ครับ
เพราะเรื่องของ
ครับยินดีครับ
Yamaha Exciter
ตัวแข่งตัวแข่ง
ครับ
อ่ายังมีเรื่องของการแข่งขันด้วยเช่นกันนะคะสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบเป็นอย่าง
ครับ
ครับ
สูง
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน